ผมไม่ได้ยินเลยอ่ะพูดว่าอะไรนะ
ครูอย่าทำเลยครับ
เป็นเด็กกลางห้องที่ ไม่ค่อยอยากจะมีปัญหากับใครสักเท่าไหร่ ชอบ อยู่กับเพื่อนสนิทอยู่กับแฟนอยู่กับตัวเองบ้าง ไม่ค่อยชอบพาตัวเองไปสู่ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นเพื่อนไปทางไหนเราไปทางนั้นหรืออาจจะไม่ได้เป็นตัวตั้งตัวตีที่จะแบบสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ เหมือนข้าวใหม่ปลามันนิดๆมีความรักกุ๊กกิ๊กแต่ว่าด้วยความที่ เรนอาจจะไม่ได้มีเวลาให้เรามากขนาดนั้นเพราะว่าเขาต้องไปซ้อมบางทีเราอาจจะต้องอยู่คนเดียวบ้าง ต้องใช้เวลากับเพื่อนบ้าง แต่ก็แต่ก็รักกันครับเอาจริงๆผมว่าตอนที่ครูวินสอนอยู่ที่โรงเรียนปกติเนี่ยครูวินก็เป็นคนที่ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไร ก็แค่สอนเสร็จก็ก็ก็กลับอะไรเงี้ยเออไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าจะมีปัญหาหรือมีอะไรเกิดขึ้นกับครูวินเลย เขาเป็นครูที่ดีคนหนึ่ง อย่าลืมติดตาม HomeRoom 29 ตัวประกันเร็วๆนี้ทางช่อง trueID นะครับ เจอกันครับ